ตัวอย่างหนัง Absolution
คนสันดานเดือดไปชมกันครับ
อื้อหือชื่ออย่างโหด
เออโหดเกิน เอา
ไป
I've been having these headaches.
Have you sustained
เออลุง
yeah
concussions over the course of your life?
เลียมมานี่คือ แบบ ดูแกแก่ขึ้นเลยนะ
อืม
หรือว่าแกแต่งหน้าวะพี่
แต่ผมว่า
เออ
Just tell me what I need to get better.
เหมือนเดิม
There is no treatment.
เพียงแต่ว่าว่าเหมือน
เออ
Have
ไว้คงไว้เคราจะได้ทำทำให้ดูแก่อะไรเงี้ย
เออ
I thought I told you not to come.
Just wanted to see you.
ถึงแก่แกก็ยังเท่เนาะ โคตรเท่
เออ
This is your grandfather.
เลียมนีสัน
สังเกตไหม
Mom said you're in prison.
ลุงเลียมเนี่ย
เออ
What for?
จะมีเด็ก ตลอดเลย
Not walking away.
ใช่ใช่หนังหนังทุก
<laughs> หนังแก
ทุกเรื่องอะนะ
เออ
He
เออ
is just stupid. There he is. I have some work for you.
อื ม
อืม
Got some product coming in. Deliver it when the time comes.
ดาราดังเยอะเหมือนกันนะ
I want to know what's back there. No, you don't. Jobs like this, you gotta learn not to look.
ปีนี้
Can we talk? I've done so much stupid stuff in my life, I can't even tell you.
แกได้เล่น หนังแทบทุก ปีอ่ะ
ใช่
เออ ที่เป็นแอค ชั่นนะเนาะ
Don't be like me.
เหมือนว่าแกชอบแนวนี้นะแอคชั่นเงี้ย
นี่ อืม
เออ
จะมากจะน้อยก็ว่ากันนะ เพราะตอนนี้อายุก็เยอะแล้ว
I worry about you a little bit.
ใช่ แล้วแล้วแกเหมาะด้วยนะกับแนว เนี้ย
You can't change the world. World don't want to be changed. I don't know why I'm here, but let me help you.
เลียมนีสัน
You're gonna hear some bad things about me.
อื้อหือ
You're crazy. Can't just walk away. The only way for me to do something right is by doing something bad.
ถอยชนแม่ง
โอ้โห
สามสิบเอ็ดตุลานี้
แสดงว่าสิ้นเดือนนี้มีหนัง
เออ
เนาะ เป็นไงบ้างครับ
เออ
ตัวอย่างหนังของลุง
ลุงเลียม
เลียมนีสัน
ลุงเลียมเรานี่แหละ สำหรับผมผมผมคนชอบหนังลุงเลียมนะ
อ๋อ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 
หลายเรื่องละเพราะว่าแกเล่นผมว่าแกเล่นแอคชั่นเก่ง
เนาะ
ใช้ได้เลยเออฝีมือแกดี
อืม แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยที่ที่
แต่ผม เออเอกลักษณ์
มันคือ character ของนักแสดง บูแอคชั่นอ่ะ
เออใช่
เขาจะมี character ไปเลยแบบนิ่งๆ ไม่ได้ฉงฉางนะเออ
เออ
จะแบบว่า
แกแบบเป็นคนแบบบูนิ่งๆอ่ะไม่ได้ไม่ได้แบบชก
เออ มูนิ่งๆ เออ
เงี้ยเออ
<laughs> อันนี้คือเรียกได้ว่าผมจะจะชอบเหมือนกันนะ ตั้งแต่ Taken อะไรเงี้ยเออ Taken หนึ่ง Taken สอง
เออ เออเทคเคนเนี่ยโคตร โคตรชอบ
แต่
เออ
หนังแกทุกเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับเด็ก สังเกตไหมมีเด็กเข้าไปเกี่ยวข้อง
อ่าเด็ก
โดนลักพาตัวหรือไปช่วยหรืออะไรเงี้ยฮะก็
เออใช่ ใช่ มันอาจจะเป็นที่เนื้อเรื่องที่แกวางไว้ก็ได้นะ ก็มีอย่างเงี้ยเออ
ใช่ตามตลอดหนังลุง
หนังลุงเลียม
เลียมเนี่ย ก็สนุกมาก
ใช่ ถ้าดูเรื่องนี้แล้วดูเหมือนว่า เออ ก็น่า น่าจะบู๊ก็น่าจะสนุกเหมือนกัน
อืม
เท่าที่ดู teaser ดูนะ
ซึ่งปลายเดือนนี้เนาะ
อ่า ปลายเดือนนี้นะครับ
ทั้งหนังแอคชั่น ทั้งหนังฮาโลวีนหนังตลกคือมาแบบ
มีเออ มีหมดเลย เดือนนี้
มีครบ
เดือนนี้หนังเยอะกับเดือนหน้า
เออเดือนนี้หนังหนังเยอะเหมือนกัน
ก่อนสิ้นปี
ใช่
เดือนหนังเยอะจริงครับ
นะครับ ถ้าใครชอบแอคชั่นสไตล์ลุงเลียมนีสันนะครับก็ไปชมกันได้เลยครับ
นี่ครับอ่า
ที่โรงภาพยนตร์นะครับ
โรงภาพยนตร์
Absolution
ครับ
คนอะไรนะ
คนอะไรวะ
<laughs>
<laughs> ลืมชื่อไทยแล้ว โอเคครับไป
โอเค